สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ตอนเช้า วันนี้วันอาทิตย์อะค่ะ ดาวอะเป็น flexitarian เนาะ บางวันก็จะกินแบบว่ากินพืช บางวันก็จะมีกินเนื้อสัตว์ แล้วก็วันอาทิตย์อะค่ะ จะเป็นวันที่กินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตา ทีเนี้ยที่บ้านก็มักจะทำเป็นแบบข้าวต้มอะไรอย่างนี้เนาะ ทีเนี้ยหลังจากพอเวลาที่ไม่ค่อยได้กินเนื้อสัตว์เยอะๆเท่าไหร่ แล้วกินพืชไปเยอะ ส่วนใหญ่จะมาเน้นกินพืชแล้วอะเวลาไปกินเนื้อสัตว์นะมันก็จะมีความรู้สึกแบบอึดอัดนิดนึงเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นคิดไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็จะมีแบบเทคนิคนิดหน่อยหลังจากแบบหรือว่าท่านผู้ชมนะคะ เวลาที่แบบกินอาหารแบบมื้อใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วก็รู้สึกอึดอัดแน่นท้องอะค่ะ เราก็จะแบบว่ามีพวกชาสมุนไพรอะค่ะ จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อก็ได้นะคะ เราสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้าน ก็คือถ้าเกิดว่าที่บ้านปลูกพวกสมุนไพรกะเพราโหระพา หรือว่าสะระแหน่พวกตระกูลมิ้นท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เก็บเอาใบมันมาตากแห้งอย่างเงี้ยค่ะ ตากแห้งแล้วตากตากแดดในบ้านเนี่ยนะคะ ตากเราก็ตากในห้องเนี้ยเนาะ มันเป็นห้องกระจกอย่างนี้ พอตากแห้งเสร็จแล้วอะเก็บเอาไว้ แล้วเวลาที่เรารู้สึกหลังหลังอาหารนะคะ ก็จะเอามาหยิบมากำมือนึงอะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำร้อน แล้วก็ชงน้ำดื่ม หรือว่าบางทีเราก็จะทำเป็นเหยือกเก็บเอาไว้เลย ในตู้เย็นอย่างเงี้ย ก็เอาน้ำร้อนใส่ ใส่ใบชาใบที่เราตากแห้งไว้อะค่ะ เราจะใช้เป็นใบมิ้นท์เนาะ แล้วเสร็จเราก็ รอมันสักพักหนึ่งประมาณห้านาทีอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นน่ะก็เทใส่เหยือก แล้วก็เอาน้ำปกติใส่ลงไป เราก็จะได้เหยือกน้ำ infusion ที่เป็นน้ำที่แบบว่ามีฤทธิ์ขับลม แล้วก็ดื่มแล้วก็สดชื่นด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบรสชาติเราก็สามารถปรุงแต่งรสได้นะคะ บีบมะนาวลงไป แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมตามชอบ นี่ที่บ้านก็จะมีน้ำเชื่อมของตัวเองเก็บเอาไว้ น้ำเชื่อมต้นกล้าฟ้าใสที่มีค่าการดูดซึมน้ำตาลในเลือดต่ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่แบบว่าไม่กินผักอะค่ะ เมื่อกี้กินข้าวต้มมันก็จะไม่มีผักเนาะ เราก็จะมีตัวนี้ติดเอาไว้ที่บ้าน กิมจิอะค่ะ กิมจิของที่ร้าน แล้วก็จะแบ่งมาประมาณถ้วยเล็กๆแบบแค่นี้เองอะค่ะ เท่าถ้วยน้ำจิ้มอะ คือกิมจิของที่ร้านนะคะ ของต้นกล้าฟ้าใสอะ มันจะแบบว่าผักจะชิ้นเล็กๆ หั่นชิ้นเล็กๆ แล้วก็บีบน้ำเกลือออกจนแห้งอะค่ะบีบน้ำเกลือออกทางเนี้ยก็เพื่อที่จะลดปริมาณโซเดียม คือข้อเสียของกิมจิอ่ะมันก็จะมีอยู่อย่างหนึ่งที่แน่นอนเลยก็คือว่าอาจจะมีโซเดียมสูงเนาะ กินเยอะๆ ก็เท่ากับรับเกลือเข้าไปในร่างกายเยอะ แต่ว่านอกจากนั้นมันจะมีมันจะมีประโยชน์มากเลย เพราะว่าเขาจะมีทั้งโปรไบโอติก อันเนี้ยก็เหมือนกินตัวโปรไบโอติกสดๆลงไปเลย แล้วก็ยังเป็นพรีไบโอติกด้วย พรีก็คือเป็นอาหารของเจ้าเชื้อจุลินทรีย์อีกทีนึง ก็คือเป็นพวกเส้นใยไฟเบอร์ทั้งหลาย ซึ่งในเนี้ยมันจะมีไฟเบอร์ที่มันหลากหลายเลย มีทั้งสีเขียวสีขาว มีแบบสีส้ม มีแครอท เพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากที่เราจะได้เชื้อ จุลินทรีย์ที่ดีแล้วเรายังได้ปริมาณผัก เยอะๆด้วยอย่างอันเนี้ยพอ convert กลับมาเป็นผักสดอ่ะก็อาจจะได้แบบถ้วยสักแบบ สี่เท่าของอันเนี้ยสี่ถึงห้าเท่าอ่ะก็เท่ากับว่ามื้อเนี้ยเราก็ได้กินผักเข้าไป ในปริมาณที่ดีแล้วก็มีเชื้อจุลินทรีย์อะค่ะไปช่วยย่อยเนื้อสัตว์ที่เรากินเข้าไปที่มันย่อยยากๆด้วยนะคะแล้วก็ตัวเขาเองเขาก็จะได้ตัวผักอันเนี้ยเส้นใยจากผักอะไปเป็นอาหารของตัวเขาด้วยค่ะก็แล้วตอนนี้นะคะใน Shopee อ่ะต้นกล้าฟ้าใสเปิดร้านใหม่อะค่ะก็จะแนะนำให้เข้าไปนะคะ search ร้านต้นกล้าฟ้าใสเพราะว่ามันมีลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีขั้นต่ำอะค่ะเอาว่าจะซื้อได้ถ้าเกิดยังไม่เคยซื้อต้นกล้าฟ้าใสเข้าไปในนั้นนะมันจะได้ครั้งหนึ่งต่อคนแล้วก็เพดานอยู่ที่หนึ่งลดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมันก็เท่ากับแบบซื้อประมาณห้าร้อยลดไปหนึ่งร้อยห้าสิบอะก็คุ้มมากๆเลยอะค่ะตอนนี้กิมจิก็เลยแบบว่าขายดีมากเพราะว่าปกติอะค่ะเป็น item ที่ไม่ค่อยเอามาลดราคาลดไม่ได้เท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นผักออร์แกนิกทั้งนั้นเลยแล้วมันก็ใช้ผักปริมาณเยอะมากๆนะคะแล้วก็ที่แบบว่าเอามาลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเราตั้งราคาแพงหรอเลยมาลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วยังขายได้ไม่ใช่เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนแคมเปญโปรโมชั่นของ Shopee ที่เขาอะช่วย absorb ของเราไอ้ส่วนลดตรงนี้ค่ะเขาจัดโปรแกรมของเขาเองเราไม่ได้แบบว่าต้องหักลดราคาลงไปเพื่อที่จะให้ร่วมโปรแกรมกับเขาอะค่ะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นนะคะก็บอกเลยว่ารีบไปซื้อนะคะ Shopee ออกให้ตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็มีส่งฟรีด้วยนะคะภายในวันที่เก้ามีนาจะมีส่วนลดค่าส่งสี่สิบบาทถ้าเกิดสั่งครบเก้าร้อยบาทหรือลดหรือ หนึ่งพัน บาทเนี่ยแหละค่ะก็คุ้มมากแล้วก็วันนี้ค่ะเดี๋ยวดาวจะต้องรีบไปเรียนแล้วตอนวันนี้ตั้งแต่อาทิตย์นี้อะค่ะดาวจะมีไปเรียนเพิ่มเติมนะคะก็จะกลับไปเป็นนักเรียนอีกครั้งแต่ว่าก็จะเป็นเรียนแบบออนไลน์เนาะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Precision Nutrition นะคะเป็นการอบรมของสมาคมโภชนาการและสมุนไพรสมาคมโภชนาการและสมุนไพรเชิงบูรณาการนะคะก็จะนำความรู้ที่ร่ำเรียนมานะคะมาทำงานให้เกิดประโยชน์กับร้านให้มากที่สุดแล้วก็จะเอาความรู้ที่ได้นะคะจะมาแชร์ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะได้ประโยชน์ไปด้วยกันนะคะอันนี้มันก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับโภชนาการเฉพาะบุคคลเลยแบบว่าความต้องการอาหารของแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกันเพราะว่าเขาจะมีปัจจัยภายในของแต่ละคนน่ะมาเกี่ยวข้องด้วย เช่นแบบว่าการเผาผลาญเนาะไลฟ์สไตล์แล้วก็สรีรวิทยาแล้วก็ลักษณะพวก genetic ของแต่ละคนน่ะก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการอาหารสารอาหารแต่ละคนแน่นอนก็ไม่ไม่เหมือนกันนะคะเขาก็เลยมีการเรียนอบรมคอร์สนี้เกิดขึ้นมาเนาะแล้วก็ที่ร้านนะคะตอนเนี้ยเขาจะมีเรื่องแบบว่า นักกำหนดอาหารจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพอะค่ะก็น้องๆของที่ร้านต้นกล้าฟ้าใสทุกคนนะคะก็สอบผ่านมาแล้วแล้วตอนนี้กำลังยื่นขอใบประกอบที่แบบว่าถูกต้องอีกครั้งหนึ่งจริงๆพวกเขาอะได้มาแล้วแต่ว่าเหมือนปีนี้เขามารีไวซ์ใหม่ว่าจะต้องไปสอบใบประกอบอีกครั้งหนึ่งก็ได้มาแล้วคนหนึ่งนะคะอีกสองคนกำลังยื่นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยนะคะว่าทีมนักกำหนดอาหารของร้านต้นกล้าฟ้าใสอะค่ะเขามีจรรยาบรรณแล้วก็จัดอาหารให้ทุกคนแบบว่ารับรองว่าทำตามแบบดีๆอะสิ่งที่ดีที่เราบอกว่ามันถูกต้องแล้วก็มั่นใจได้ค่ะสวัสดีค่ะคุณมะปรางเช้านี้กินเทมเป้กรอบต้นกล้าฟ้าใสทานเพลินๆหมดห่อเลยหมดห่อก็ได้โปรตีนไปแบบว่าเยอะเหมือนกันเพราะว่าเทมเป้ห่อหนึ่งก็ใช้เทมเป้สดประมาณก้อนครึ่งโอ้ได้โปรตีนไปตั้งสามสิบ ยี่สิบแปด สามสิบกรัม โอเคค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวดาวขอลาไปเรียนก่อนนะคะเรียนเก้าโมงครึ่งจนถึงบ่ายเลยแล้วก็ตอนสี่โมงเย็นวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของโปรไบโอติกนะคะแล้วก็พูดกับน้องคุยกันกับน้องโนรินักกำหนดอาหารนะคะที่ประจำอยู่ที่สาขาจุฬาแล้วถ้าเกิดใครว่างก็มาชมกันได้แล้วก็ถ้าไม่ว่างก็ไปดูย้อนหลังได้นะคะแล้วก็คืนนี้ค่ะเราจะมีแบบว่าเป็นการอบรมของนักกำหนดอาหารอีกที่นึงเหมือนกันตอนนี้แบบว่าอยากเรียนเยอะๆมากเลยเพราะว่าสนุกมากโอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับกำลังใจของทุกท่านนะคะที่แบบว่าไลฟ์ทุกครั้งของต้นกล้าฟ้าใสก็เข้ามาดูกันก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากการแชร์ทิปเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะเราก็ไม่ได้อยากแค่แบบว่าขายอาหารเนาะเราก็อยากจะแบบว่าให้ความรู้กับทุกคน educate ทุกทุกท่านที่เป็นลูกค้าของเราไปด้วยแบบว่าไม่จำเป็นต้องกินเราทุกมื้อแต่ว่ามาคุยกับเรามาเจอเราแล้วทำให้ได้ประโยชน์ไปดูแลตัวเองแล้วก็คนรอบข้างบ้างอันนี้แหละค่ะก็คือจุดมุ่งหมายของเราขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะที่เห็นแบบว่าลมแบบผมปลิวนี่คือไม่ได้ตั้งใจจะแบบว่าทำเหมือนถ่ายแบบนะเปิดพัดลมไม่เปิดแอร์ค่ะ บ๊ายบาย